ครับสวัสดีครับผมเบลพงศกรนะครับก่อนหน้าที่ผมจะได้มารู้จักกับพระเจ้านะครับจะคิดถึงแต่ความสุขของตนเองใช้ชีวิตเสเพเสียเวลาไปแต่ละวันเราไม่โฟกัสอะไรในชีวิตเลยครับเล่นเกมดื่มสังสรรค์กับเพื่อนเล่นสนุกเล่นการพนันไม่รับฟังคำอบรมสั่งสอนตีรันฟันแทงเขาเพราะเราต้องการความยอมรับจากกลุ่มเพื่อนต้องการเป็นหัวโจกผลกระทบที่เกิดขึ้นผมสำเร็จการศึกษาช้าชีวิตเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเราต้องเรียนให้จบให้ได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนานเท่าไหร่กว่าจะเรียนจบเพราะชีวิตก็เสเพมาโดยตลอดจึงทำให้ผมเริ่มต้นในกระบวนการทำงานช้ากว่าคนอื่นแต่ขอบคุณพระเจ้าครับที่วันหนึ่งภรรยาของผมซึ่งในตอนนั้นเราอยู่ในสถานะคบหาดูใจกันอยู่ก็ได้เชิญชวนให้ผมมาคริสตจักรได้มารู้จักกับพระเจ้าขอพรพึ่งพาพระเจ้ากับปัญหาที่ตนเองเจอในวันนั้นผมก็ได้เปิดใจต้อนรับพระเจ้ามาในชีวิตและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมมีอย่างมากมายครับพระเจ้าก็ช่วยให้เรามีสายตาที่กระจ่างขึ้นว่าความบาปไม่สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับเราอย่างแท้จริงได้ผมก็เลยปฏิเสธการชักชวนจากเพื่อนฝูงให้เราไปทำสิ่งที่ไม่ดีกินดื่มเที่ยวแทงสนุกเล่นการพนันก็เลยปฏิเสธเพื่อนไปและพระเจ้าก็ทำให้ผมรู้วัตถุประสงค์ของพระองค์ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของผมพระเจ้าทรงรักผมและอยากให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นและแตกต่างออกไปจากเดิมพระเจ้าก็ได้ทรงใส่เป้าหมายในชีวิตกับผมให้ผมได้รู้วัตถุประสงค์ในการดำเนินชีวิตผมกับภรรยาเราทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันได้มีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคนครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็ทำอาชีพช่วยธุรกิจครอบครัวนะครับในส่วนงานด้านการขายนะครับซึ่งผมจะต้องพบเจอลูกค้าใช้ระยะเวลาในการเดินทางในแต่ละวันไม่น้อยกว่าวันละ 200-300 กิโลเมตรต่อวันใช้ชีวิตอยู่บนรถขับรถเดินทางไปกลับไม่น้อยกว่าวันละ6ชั่วโมงผมไม่สามารถมีเวลาและบริหารจัดการชีวิตของตนเองในช่วงเวลานั้นได้เลยครับผมก็ตั้งหัวข้อคำอธิษฐานส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องงานผมอยากมีธุรกิจเป็นของตนเองสามารถบริหารจัดการงานและบริหารจัดการเวลาได้อย่างอิสระผมก็ใช้เวลาในการอธิษฐานต่อพระเจ้า3ปีในระยะเวลาที่ผมอธิษฐานต่อพระเจ้าผมยังคงทำงานด้วยความตั้งใจเข้ากลุ่มเซลล์มารับกระบวนการเสริมสร้างจากทางคริสตจักรสม่ำเสมอจนมาถึงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับธุรกิจครอบครัวของผมก็ต้องหยุดชะงักเนื่องจากมาตรการของการควบคุมโรคไม่สามารถที่จะเดินทางไปพบลูกค้าได้ไม่สามารถที่จะสร้างยอดขายคุณพ่อผมก็ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนให้กับผมได้เพราะเนื่องจากรายได้ของบริษัทนั้นมันถดถอยและหายไปมากกว่า 70% จนในที่สุดผมกับภรรยาของผมก็เริ่มต้นในการหาสินค้ามาขายในโลกออนไลน์ซึ่งในวันนั้นครับเรามีเงินไม่มากเรามีประมาณแค่800 บาทในการที่จะซื้อสินค้าเครื่องประดับแฟชั่นมาลองขายดูช่วง2เดือนแรกเราขายไม่ได้สักออเดอร์เดียวเลย จนในตอนนั้นเรารู้สึกเกิดคำถามและเกิดความท้อแท้ในใจเป็นอย่างมาก เราทั้งสองคนจึงได้จับมือกันอธิษฐานคุกเข่าต่อพระเจ้า พึ่งพาพระเจ้าแบบสุดใจ เราอธิษฐานกันด้วยน้ำตา สุดท้ายเราเริ่มต้นมีออเดอร์เข้ามาในแต่ละวัน จากช่วงสัปดาห์แรก 2 สัปดาห์เราขายได้วันละ 5 ชิ้น 10 ชิ้น ผ่านไป 3-4 เดือนเราเริ่มมีออเดอร์ 20-30 ชิ้นต่อวัน และพอผ่านมา 1 ปีเต็ม พระเจ้าได้ประทานออเดอร์มากถึงวันละ 100 ออเดอร์ และมีเป็นประจำทุกวันอย่างไม่ขาดเลย จึงทำให้ผมได้รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐานสำหรับหัวข้อในด้านการงานของผมอยู่ จึงทำให้ผมได้ตัดสินใจออกจากงานประจำที่ผมทำอยู่ และมาบริหารจัดการอารักขาสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับผมครับและในเวลาต่อมานะครับตลาดของเครื่องประดับแฟชั่นนะครับก็มีการแข่งขันที่สูงขึ้น เราได้รับผลกระทบคือเราขายสินค้าได้น้อยลง แต่ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าก็ได้ทรงประทานช่องทางอื่นมาให้กับผมได้เรียนรู้ ผมได้มีโอกาสรู้จักผู้ค้าที่นำเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์ยานยนต์มาให้กับผมได้ลองลงขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ จนผมสามารถที่จะสร้างยอดขายจากสินค้าประเภทนี้ได้มากกว่าเดิม 10 เท่า จนทำให้ผมได้รู้สึกมั่นใจ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตอบคำอธิษฐานที่ผมได้ร้องทูลในตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา จนในที่สุดผมก็ได้จดจัดตั้งบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าได้ทรงประทานธุรกิจนี้ ผมได้มีอิสระในการบริหารจัดการงาน ผมสามารถปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้มากขึ้น ได้มีส่วนดูแลน้องเลี้ยงที่เพิ่มมากขึ้น ผมก็ได้ใช้ออฟฟิศที่ผมทำงานอยู่จัดทำกลุ่มเซลล์ในทุกๆ สัปดาห์ และได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐกับน้องๆพนักงานอธิษฐานเผื่อความต้องการของน้องๆเขาเพื่อหวังว่าพวกเขาจะได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า และได้มารู้จักกับพระเจ้าที่คริสตจักรด้วยตนเองครับผมขอขอบคุณอาจารย์อนุภาพ อาจารย์วีนา อาจารย์พีทอาจารย์มาแชลพี่อีทพี่จิผู้นำ G12 ที่คอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจ คอยอธิษฐานเผื่อผมเสมอมานะครับผมก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับใครเคยมีชีวิตเหมือนผมที่เคยเสเพไม่มีความรับผิดชอบ และไม่มีเป้าหมายใดๆในชีวิต แต่วันนี้พระเจ้าเปลี่ยนให้ผมเป็นคนที่มีความสุภาพ เป็นคนที่มีความรัก เป็นคนที่มีเป้าหมาย มีความรับผิดชอบ ผมเชื่อว่าหากพระเจ้าเปลี่ยนผมได้ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนพี่น้องได้เช่นกันครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ